ไม่ถึงว่าจะมายืนตรงนี้ได้ แบบว่า ตื่นเต้นแล้วแบบภูมิใจมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ ผมก็จะตอบแทนด้วย
ก็ถามแล้วเมื่อกี้
ด้วย เสียงเพลงด้วยสิ่งที่ผมทำให้กับทุกคนครับ
ตื้นตันขนาดไหนคะตั้มถึงขนาดแบบ
โอ้ยจะดัง
น้ำตา
ผมแบบร้องไห้แบบ มันมันไม่ได้มันแบบมันมันเหมือนมันตื้นตัน มันบอกไม่ถูกมันไม่ได้ร้องไห้แบบว่า
จะเหวี่ยง
เสียใจหรืออะไรมันแบบ มันเอ่อล้นแบบผมพูดไม่ถูกครับความรู้สึกนี้มัน ไม่เคยเจอในชีวิตครับมันยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่นึกครับไม่นึกผมไม่แค่ผมติดแปดคนผมก็แบบรู้สึกดีใจแล้ว แล้ววันนี้พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของนี้ โอ้มันผมบอกไม่ถูกจริงผมพูดไม่ออกดีใจจริงๆ
ก็น่ารักคะ
ก็ ดีใจกับน้องด้วยครับน้องเขาเก่งจริงๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับก็ ส่วนน้องก็แบบ คือเวลาผม ทำอะไรไม่ได้น้องเขาก็ช่วยช่วย ก็ดีใจกับน้องด้วยครับ
แอบเสียดายไหมครับแอบเสียดายไหม
เออเสียดายไหมเหรอครับไม่เสียดายครับคือคิดว่า ถ้าอยู่ถึงขนาดนี้มันก็คง มันมาไกลครับครับ
กับตัวเราเองกว่าจะถึงวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับมันต้องฝ่าฟันมาหลายด่านครับ ประกวด ในห้องแรกแล้วก็ต้องรอเนี่ยแล้วมันมาถึงนี้มัน มันดีใจจริงๆแม้จะไม่ได้ที่หนึ่งหรือว่า ขอแค่แบบ ติดแปดคนก็ผมว่าสุดยอดแล้วครับ
วางแผนอนาคตตัวเองยังไงบ้าง
วางแผนอนาคตยังไงตอนนี้ไม่ได้วางแผนอะไร ก็ออกไป ก็ทำงานอย่างเดียวครับ ตอบแทนทุกคนที่ โหวตที่เชียร์ผมก็จะทำให้สุดความสามารถ ในเมื่อทุกคน เห็นว่าผมพร้อม เห็นว่าผมเนี่ยสามารถที่จะมอบความสุขให้ทุกคนได้มอบความสนุกให้ทุกคนได้ผมก็จะเต็มที่กับมันครับ ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวเพราะว่า คนดูเขายังกล้าเสี่ยงความรถผมเลยเขายังกล้า ให้โอกาสผมเลยแล้วทำไมผมจะกลัว
หลังจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ จะตั้งใจทำงานต่อไปครับก็ กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันทำงาน ก็ พยายามฝึกพูดเก่ง
อยากฝากอะไรกับแฟนๆที่เขาให้กำลังใจเรามาตลอด
ครับก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคะแนนโหวต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนให้ผมวันนี้ ผมจะตอบแทนมันกลับไปด้วย ด้วยการมอบความสุขด้วยเสียงเพลงหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ ผมสามารถจะทำได้ผมจะทำให้ทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆ
ก็ ขอขอบคุณเลยครับทุกคน ทั่วประเทศครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณรายการครับที่ให้โอกาสพวกเรา ได้มาทำความฝันในวันนี้ครับ
ถามนิดนึงค่ะตั้มคุณแม่กับน้อง
ก็คือ นานมากแล้วครับแล้วก็ ตอนแต่ก่อนนี้เคยคุยกับแม่ครับว่าแม่ก็ชอบดูรายการเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูรายการประกวดร้องเพลงเพราะแม่ชอบร้องเพลง ก็อยากให้มาประกวด บอกเนี่ยแม่อยากไปนั่งข้างหน้าอย่างเงี้ยอยากไปนั่งดูร้องเพลง แล้ววันหนึ่งพอผมเป็นแปดคนผมก็รู้สึกว่าเราทำให้แม่ได้แล้วนะแล้ววันนี้มันเกินฝันกว่านั้นที่แม่ขึ้นมาแล้วแบบว่าประกาศว่าเราเป็นเดอะสตาร์ผมรู้สึกแบบ ดีใจครับที่ทำให้แม่ภูมิใจได้ มันพูดไม่มันพูดไม่ถูกครับ ตันหมดเลยมันแบบ มันดีใจมากครับ
แล้วครอบครัวของอ้นล่ะคะก็ให้กำลังใจเรามาตลอดเหมือนกัน
ครับก็คุณพ่อก็คล้ายๆกับพ่อตั้มอะครับก็อยากเห็นลูกตัวเอง ไปอยู่บนเวทีนะครับก็ดู เห็นปีก่อนๆเขาก็แบบพ่อก็ดูตลอด ก็อยากเห็นลูกตัวเองบ้าง ก็ภูมิใจแล้วครับที่วันนี้ทำให้พ่อได้มา ขอบคุณมากครับ